ขอบคุณนะครับทางพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เนื่องจาก ONE Championship เนี่ยเราเรียกได้ว่าเรามีความภาคภูมิใจในฐานะที่เป็นสื่อกีฬาอันดับโลก แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเราเป็นสื่อกีฬาในด้านของกีฬาการต่อสู้ที่มียอดผู้ชมสูงที่สุดในโลก เราคือผู้ที่เรียกว่านำพาเอาศิลปะการต่อสู้ อย่างเช่นมวยไทยไปสู่ในระดับโลกนะครับนั่นหมายความว่านอกเหนือจาก รายการการต่อสู้ที่ดุเดือดเร้าใจ มีคุณภาพ production ที่สูงที่สุด มีเรียกว่าระดับของนักกีฬาและการต่อสู้ที่สูงที่สุดในโลก ค่าตอบแทนที่สูงที่สุดในโลกแล้วเนี่ยเรายังคำนึงถึงเรื่องของแน่นอนครับเรื่อง ความปลอดภัยเรื่องของความยุติธรรมในการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นในระบบการตัดสิน หรืออย่างอย่างที่เรากำลังจะมีประกาศในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ มาตรการของการป้องกันและควบคุมเรื่องของสารกระตุ้นต่างๆนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นความท้าทายที่อยู่ในอุตสาหกรรมของกีฬาการต่อสู้ในทั่วโลกนะครับซึ่งเราในฐานะที่เป็นองค์กรที่เป็นผู้นำตรงนี้เราจึงมีมาตรการที่เข้มงวดแล้วก็เข้มข้นนะครับในอันดับสูงนะครับของโลกเพื่อที่เราจะคงมาตรฐานความเป็นสากลและความเป็น world class promoter และ sport entertainment property นะครับ โดย ONE Championship นะครับเราได้ มีกระบวนการการสุ่มตรวจนะครับสารกระตุ้นตรงนี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นโปรโตคอลมาตรฐานมาอยู่แล้ว ซึ่ง กระบวนการสุ่มตรวจเนี้ยสามารถเกิดขึ้นได้ ตลอดเวลานะครับแล้วก็ทุกคน สามารถถูกตรวจได้ในเวลาไหนก็ได้นะครับไม่มีข้อยกเว้นและถ้าเกิดมีคนที่ถูกตรวจพบเนี่ยเราก็จะมีมาตรการที่ตามมาที่เรายึดอิงตามหลักการของกติกาสากลที่เห็นได้ในรายการสากลหรือการแข่งขัน อย่างเช่นแบบในพวกแบบโอลิมปิกหรืออะไรอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าเราเราให้ความสำคัญกับเรื่องตรงนี้มากนะครับแล้วก็ในวันนี้เราก็คือมีเรื่องที่จะประกาศเกี่ยวกับสิ่งที่เราค้นพบนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะอาจจะขอเรียนเชิญให้ทางคุณเปรมนะครับได้ลงรายละเอียดของผลของการตรวจสอบล่าสุดตรงนี้นะครับ
ครับสำสำหรับผลการตรวจสอบนะครับ ผมต้องขออนุญาตอ่านเพื่อให้ข้อมูลไม่คลาดเคลื่อนนะครับผม เมื่อในวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ของ International Doping and Testing Management ซึ่งเป็นหน่วยงานผู้เชี่ยวชาญในการตรวจ หาสารต้องห้ามในนักกีฬา ได้ดำเนินการตรวจสอบสารสำหรับนักกีฬาชื่อเพชรทนงที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ การเก็บตัวอย่างและการดำเนินการต่างๆ เป็นไปด้วยดี โดยมี Karolinska Doping Control Laboratory หรือมหาวิทยาลัย Karolinska Hospital ของประเทศสวีเดน เป็นผู้ตรวจสอบผลแลบนะครับ โดยได้พบสารเมทาโนโลนและโบโดโนนในตัวอย่างของนักกีฬา ซึ่งสารทั้งสองชนิดถือว่าเป็นสารสเตียรอยด์ซึ่งนับเป็นสารต้องห้ามใน list ของ World Anti-Doping Agency หรือเรียกว่า วาด้า ซึ่งเป็นองค์กรต่อต้านการใช้สารเสพติดของโลก อยากจะบอกว่าซึ่งถือว่าเป็นความรับผิดชอบของนักกีฬานะครับว่าจะมีสารใดๆเข้าสู่ร่างกายโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ทาง ONE Championship ต้องขอระงับการแข่งขันเป็นเวลาหนึ่งปี และขอให้ทางเพชรทนงได้ทำการสละเข็มขัดแชมป์ Bantamweight Kickboxing ของ ONE Championship โดยจะมีผลตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่มการตรวจคือวันที่ สาม มิถุนายนเป็นต้นไป แต่นักกีฬานะครับก็สามารถยื่นอุทธรณ์โดยใช้ B-Sample ได้
คือ
เอองั้นผมสอบถาม
ใครก็ตามที่เป็นแชมป์ของวันจะมีการตรวจทุกแชมป์หรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นว่าแชมป์ครับ ใครก็ตามก็ได้ครับ เราจะสุ่มตรวจหมดครับ
ทุกคนสามารถโดนตรวจได้หมดเลยครับ
ครับเข้าใจครับแต่ว่าเฉพาะแชมป์เนี่ยเราจะตรวจเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ที่ผ่านมาไม่ทราบว่าทางวันมีการสุ่มตรวจกี่ตัวอย่างครับ
ซึ่งเอ่อมันมีการสุ่มตรวจอยู่แล้วครับ เราไม่สามารถบอกได้ครับ
ที่ผ่านมา
แต่เราเรามีการทำตลอดแล้วก็เป็น random testing ทั้งในใน
เราแต่แต่เรามีการทำตลอดครับ
competition และ out of competition ตามหลักมาตรฐานสากลครับ
พอจะจะพอจะบอกได้ไหมครับว่ามีการสุ่มตรวจไปแล้วกี่เคสครับ
เพราะ
อันนี้บอกไม่ได้ครับ
ครับ
บอกไม่ได้
เรามีทำมาตลอดโดยตลอดครับ
ใช่ครับ
อ่ะผมถามนิดนึงถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะถ้าเทียบกับการเปอร์เซ็นต์ของการสุ่มตรวจสมมติกรณีร้อยเคสเนี่ยจะถูกตรวจสักประมาณเท่าไหร่ครับ สมมติร้อยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวเลขตัวนี้ยังไม่ไม่สามารถบอกได้ครับเพราะมันเป็นเป็นตัวเลขที่ทางทางทีมงานตรวจสอบก็จะมีตรงนี้อยู่ซึ่งเป็นองค์กรเป็นหน่วยงานที่เป็น third party นะครับที่เราไม่ได้ควบคุมโดยตรง
เราจะไม่จัดเพชรทนงหนึ่งปี
เราจะให้เขาจะต้องหยุดการแข่งขันเป็นเวลาหนึ่งปีครับ
หนึ่งปี
แล้วครบหนึ่งปีแล้วจะมีมาตรการอะไรต่อครับ
จากผลตรวจ ก็เขาก็สามารถที่จะ return กลับมาแข่งขันได้หากเขาเอ่อไม่มีในเรื่องของสารกระตุ้นหรือว่าตรวจสอบตรงนั้นผ่าน
ใช้หลักอะไรในการสุ่มตรวจครับ
ก็คือสุ่มตรวจเลยครับไม่ไม่จำกัดว่าจะเป็นนักกีฬาระดับล่างหรือนักกีฬาระดับแชมป์ทุกคนมีโอกาสถูกสุ่มตรวจได้หมดตลอดเวลา
ทั้ง
อันนี้ในในกรณีที่ที่เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยฮะคือ ชกเสร็จไปแล้วใช่ไหมครับ ถึงมีการตรวจหรือว่า สุ่มตรวจก่อนชก
เรามีการตรวจทั้งในในช่วง competition และก็ out of competition เหมือนกับตามมาตรฐานสากลเลยครับ
โอเค
แล้วในแชมป์ที่เพชรทนงเป็นแชมป์อยู่ตอนนี้มีมีมีการวางแผนไหมครับว่าในอนาคตจะมีการจัดชิงแชมป์ในในรุ่นตรงนี้ขึ้นมา
ก็จำเป็นที่ก็ต้องมีการชิงแชมป์ขึ้นมาใหม่ครับ
ต้องมีอยู่แล้วครับ
ช้าหรือว่าเร็วครับ
ก็คงเร็วที่สุดเท่าที่เราจะจัดได้ครับ
แล้วการสุ่มตรวจตรงนี้รวมไปถึงนักกีฬาที่เป็นของทางวันลุมพินีด้วยไหมครับ
ตอนนี้ก็คือเราเรามีแผนที่จะสุ่มตรวจไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ สามารถเกิดขึ้นได้หมด
นอกจากการ จะไม่จัดหนึ่งปีแล้วฮะ มีบทลงโทษอะไรอีกไหมอาทิเช่นอาจจะยึด เงินรางวัลหรืออะไรประมาณนี้มีไหมฮะ หรือแค่แค่ไม่จัดแค่แบนแค่หนึ่งปี
ตอนนี้ก็คือแค่ให้เขาต้องแบนหนึ่งปีครับ
แค่แบนหนึ่งปีกับ ต้องคืนแชมป์ครับ
อืม ถ้างั้นผมถามความรู้สึกของทางสองผู้บริหารนะครับ ในเมื่อเพชรทนงโดนแบนหรือโดนปลดแชมป์เนี่ย พอจะมีความรู้สึกไงกับกรณีนี้ครับ
ก็แน่นอนครับในในใจหนึ่ง เราก็รู้สึกแบบเสียใจแล้วก็ผิดหวังนะที่แบบสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในตำแหน่งแชมป์ของเราแต่ในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยมันมันเป็นความจำเป็นในฐานะที่เรา ต้องเป็นโปรโมเตอร์และสื่อกีฬาระดับโลกที่ต้องนำเอามาตรฐานสากลตรงนี้มาใช้และ ไม่สามารถเรียกว่าเหมือนกับ make ข้อยกเว้นหรือ exception ให้แก่ใครได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยคนต่างชาติเป็นแชมป์หรือไม่ได้เป็นแชมป์
แล้วอย่างเคสนี้เป็นนักกีฬาคนแรกของวันเลยไหมครับที่ที่มีการสุ่มตรวจเจอสารตรงนี้ครับ
เอ่อไม่ไม่ใช่นักกีฬาคนแรกครับ
แต่ก็เป็นนักกีฬาไทยคนแรก
เอ่อนักกีฬาไทยคนแรก
เป็นแชมป์คนแรกด้วย
ครับ
มาตรการป้องกันของของวัน นับจากนี้ไป
ครับ
จะเป็นไงฮะ
เอ่อซึ่งใน คนที่เซ็นสัญญา contract กับเราเนี่ยจะมีชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเรื่องว่าสารกระตุ้นต่างๆต้องห้ามเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องละเว้นไม่แตะต้องนะและคุณมีสิทธิ์ถูกตรวจตรงนี้ได้ตลอดเวลาเราก็จะมีการกำชับตรงนี้กับนักกีฬาทุกๆคนนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวมไปถึงเขาต้องพร้อมที่จะเรียกได้ว่าถูกตรวจสอบไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับ
อย่างอย่างอย่างเช่นในในวันที่มีการชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยครับ เอ่อมันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าในในวันนั้นเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากการชั่งน้ำหนักตรวจค่านงค่าน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมีการตรวจตรงนี้เป็นการ play safe ไว้ก่อน
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับอย่างที่ว่าครับสามารถตรวจเมื่อไหร่ก็ได้และตอนไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ไม่ได้จำเป็นแค่ว่าจะต้องเป็นที่สนามมวยเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
การตัดสินนี้ถือว่าเป็นที่สุดไหมครับอย่างกรณีเพชรทนงสามารถยื่นเรื่อง
ก็สามารถ
หรือว่าอุทธรณ์
ก็ที่บอกไว้ว่าสามารถอุทธรณ์ได้ครับ
อุทธรณ์อุทธรณ์ sample sample B ได้ครับ
ใช่ครับ ซึ่งเรามี Sample B ของเพชรทนงซึ่งมีเก็บไว้แล้ว
ครับคือเขาสามารถแจ้งได้ว่าคือคือตั้งใจไม่ตั้งใจนี่นี่นี่มีมีมีส่วนต่อการตัดสินไหมครับ ตัดสิทธิ์การลงโทษไหมครับ
ก็ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเป็นความรับผิดชอบของนักกีฬาครับที่เขาจำเป็นที่จะต้องดูแลร่างกายตัวเองและ make sure ว่าร่างกายของเขาไม่มีสารกระตุ้นหรือสารต้องห้ามตรงนี้เข้าไปในตามบริบทของการที่เป็นนักกีฬาระดับ world class และยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าคนที่เป็นแชมเปี้ยนโลกด้วยแล้วก็มีระบุใน contract ชัดเจนเพราะนั้นเป็นเป็นความรับผิดชอบของนักกีฬาที่ต้องดูแลตรงนี้ครับ
ไม่ทราบว่าผลการการทดสอบตรงนี้มีผลกับหน้าที่การงานของเขา
อืม เอ่อ
อันนี้เราก็ไม่ทราบครับ
ครับอยู่อาจจะต้องอยู่ที่ทาง
ก็ อยู่ทาง
การกีฬาประเทศไทยว่าเขาจะ consider อย่างไรกับเคสของคุณเพชรทนง
แต่เรื่องนี้เราเราได้แจ้งให้ทางกกทได้ทราบแล้วใช่ไหมครับหรือเปล่าหรือต้องแจ้งไหมฮะหรือไม่จำเป็น
อันนี้การแจ้งนี่เป็นเป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
ครับสื่อเลยครับ
ตอนนี้แจ้งกับสื่อคนแรกแล้วก็จะมีการทำเรื่องถึงกกทต่อไปอีกหรือเปล่า
ใช่ครับ เอ่อ
แจ้งให้ทราบ
ไม่ครับในในไลน์ของเราก็คืออยู่เท่านี้ครับ
จริงๆครับ
ครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่ทางคุณเพชรทนงจะต้องคุยกับทางกกทเองนะครับ
ครับ
นอกจากมีการลงโทษในการเบรกหนึ่งปีแล้วเนี่ย เราจะในอนาคตจะมีการมาตรการปรับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ในกรณีที่หากมีใครโดบ
ก็เราก็จะยึดอิงตามหลักสากลแบบที่ทำเลยครับ
ตามหลักสากล
ใช่ครับ
เพราะว่าผมชื่นชมนะที่วันมีการเห็นแบบมีข่าวว่าเซ็นใครใครเซ็นสัญญากับวัน จะต้องมีเงื่อนไขหนึ่งถ้าหากว่ากรณีทรยศล้มมวย
อ่า
ครับ
จะถูกปรับห้าล้านบาท
ใช่ครับ
แล้วในกรณีเกี่ยวกับเรื่องโดปนี่จะเอามาโยงได้ไหมว่าจะมีการปรับอะไรด้วย เพิ่มเติมหมายถึงมาตรการเพิ่มเติม
อืมสำสำหรับ
คงไม่ครับ เพราะว่าเราคงยึดติดกับ
หลักสากล
หลักสากล
นะครับเขาไม่ได้มีการปรับอะไรแค่เพียงแค่การแบนการที่มีโอกาสจะต้องสูญเสียแชมป์มันก็เป็นสิ่งที่ทำกันอยู่ทั่วไปอยู่แล้วครับ
นิดนึงครับสารที่ตรวจเจอเนี่ย มันจะเข้าสู่ร่างกายด้วยวิธีไหนได้บ้างครับ
เข้าสู่ร่างกายถ้าคือสารกระตุ้นก็มีได้ทั้ง
ไม่ได้เป็นสารสเตียรอยด์เลยครับ
เป็น anabolic steroid
มันก็คง คงมีวิธีเดียวครับ
คือ
ฉีด
คือต้องมีฉีดเข้าครับ
แต่ถึงแม้ยังไงก็ตามครับมันไม่ว่าจะเป็นสารเข้าไปในร่างกายไม่ว่าจะการฉีดหรือการทานตามหลักสากลแล้วนักกีฬาคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้เขาต้อง make sure ว่าสิ่งที่เขาทานสิ่งที่เขาดูแลที่
ครับ
intake เข้าไปในร่างกายไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามอาจมีส่งผลกับการแข่งขันหรือ career เขาได้เพราะนั้นเป็นความรับผิดชอบของเขาครับซึ่งตามหลักสากลเขาใช้วิธีแบบนี้
คือคือคือผมอยากจะตั้งข้อสังเกตนิดนึงครับตามที่ทั้งสองท่านบอกว่าเอ่ นักกีฬาที่มีการเซ็นสัญญากับทางทางวันถึงจะต้องมีการมีมีข้อนี้ระบุเอาไว้นะฮะว่าเรื่องของสารกระตุ้นต้องห้าม แต่ว่าในส่วนของวันลุมพินีอย่างเงี้ย นะฮะวันลุมพินีในวันที่จะมีการก่อนชกหรือว่าทำหนักตัวเนี่ยผมว่าผมขอแนะนำนิดนึงคือเราเราอาจจะมีการทำความเข้าใจกับทางนักมวยทางพี่เลี้ยงว่าเฮ้ยไอ้เคสกรณีลักษณะแบบนี้
อืม ครับ
ห้ามเด็ดขาดนะ เพื่อเพื่ออย่างน้อยเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นความรู้ในการให้กับนักมวยที่มาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยที่รู้เท่าไม่ถึงการเลยครับ
อืมครับ อ่า อืม อืมเข้าใจครับเราก็จะมีการสื่อสารแล้วก็กำชับมาตรการตรงนี้กับนักกีฬาทุกคนไม่ว่าจะเป็นใน ONE Championship หรือใน ONE ลุมพินีก็ตามครับ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสารกระตุ้น เพราะบางที่เนี่ยเขาบอกว่าแม้กระทั่งโอลิมปิกอย่างที่ท่านพูดเอาไว้เนี่ย ปรากฏว่าบางครั้ง การกินยาแก้หวัดแก้ไข้ อาจจะ มีส่วนโดนด้วยเลยผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเคยมีข่าวมาทำนองนี้ว่าไอ้กินยานี่ไปมันไม่ใช่สเตอสเตียรอยด์
ก็
ซึ่งมันสารที่ต้องห้ามเนี่ยอาจจะไม่ใช่สเตียรอยด์อย่างเดียวแต่สเตียรอยด์นี่แรงที่สุดเท่าที่ทราบนะครับ คราวนี้มันเป็นอย่างแบบอื่นเนี่ยโอลิมปิกเขาก็อาจจะไม่ให้ก็ได้นะ คราวนี้ไม่ทราบว่าทางวันบอกว่าใช้ระดับเดียวกับโอลิมปิกเนี่ย มันจะ เป็น อย่างไรบ้างเนี่ยผมก็ยัง
คือเรา
สงสัย
คืออย่างที่บอกครับสองสารมันเป็นสารสเตียรอยด์เลยครับซึ่งมันเป็นที่เราพบเจอครับมันเป็นสารที่เจอ ในการตรวจนะครับสองสารนี้เป็นสารสองสารที่ ห้ามเลยของใน วาด้าครับของ World Anti-Doping Agency อะครับผม
ครับ อ่า
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสารที่อยู่ใน list ของ วาด้า เราอิงตามนั้นเลยครับ
อ๋อต้องเอาตามวาด้าเนี่ยนะ
ก็คือมาตรฐาน
ใช่ครับ
มาตรฐานของโอลิมปิกเลยครับ
ของของในรายของเพชรทนงนี่ตรวจปัสสาวะเจอหรือว่าตรวจเลือดครับ พอทราบไหมฮะ พอให้ข้อมูลได้ไหมฮะ
อันนี้ เป็นตรวจปัสสาวะครับ
เอ่อตอนนี้แชมป์ว่างแล้ววางใครขึ้นมาชิงตอนนี้วางคู่มวยไว้แล้วหรือยังครับ
ก็เดี๋ยวกำลังเป็นสิ่งที่กำลังหารือกันภายในอยู่ครับก็แน่นอนก็คงต้องให้คนที่อยู่ในอันดับ top ๆของรุ่นมีโอกาสที่จะได้ชิงตรงนั้นใหม่ นะครับ ซึ่งถ้าเราทราบข่าวเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะ inform ทางทางพี่ๆสื่อมวลชนให้เร็วที่สุด อาจจะไม่ใช่ข่าวที่รื่นเริงสักเท่าไหร่แต่มันก็เป็นสิ่งที่มองว่าในในมุมนึงคือมันเป็นการที่เราก็พยายามที่อยากจะทำให้ระดับของมาตรฐานของเราไปสู่สากลขึ้นอีกขั้นสำหรับอุตสาหกรรมมวยไทยของเรานะครับ
เงินรางวัลก็ยึดด้วย
โอเค งั้นถ้าเกิดไม่มีคำถามแล้ว อยากให้คุณปลายคุณเตฝาก message ถึงเอ่อนักกีฬาทุกคนที่จะเข้ามาแข่งขัน
อืม ครับ สำหรับนักกีฬาทุกคนนะครับที่จะเข้ามาแข่งขันไม่ว่าจะเป็นใน ONE ลุมพินีหรือ ONE Championship นะครับก็ อยากให้อย่างที่บอกนะครับก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทานที่คุณกินหรือคุณฉีดเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามไม่ว่าจะทำเพื่อ การ รักษาการ recovery หรือว่าการที่จะเพื่อเรียกว่าเพิ่มความได้เปรียบในการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้าม นะครับแล้วก็เป็นความรับผิดชอบของนักกีฬาทุกคนที่จะต้องรู้ว่า สิ่งที่คุณกินสิ่งที่คุณเทคเข้าไปมีอะไรบ้างและสิ่งนั้นมันขัดกับ ใน list ของ สารต้องห้ามสารกระตุ้นต้องห้ามตรงนี้หรือเปล่า นะครับเพราะว่าทุกคนสามารถมีโอกาสที่จะถูกตรวจได้นะครับที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้เพราะว่าเรายึดตามหลักของความเป็นสากลตรงนี้จริงๆนะครับเพราะนั้น มันไม่คุ้มค่าหรอกครับกับการที่จะ เสี่ยงในเรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็ให้คนพึงระวังในสิ่งที่เรา take in เข้าไปให้เป็นพิเศษนะครับเพราะมันมันส่งผลกระทบ ตรงนี้กับอาชีพของนักมวยจริงซึ่งเราก็ไม่อยากที่จะทำ นะครับถ้ามันไม่มีความจำเป็นจริงๆที่เราต้องเอ่อเรียกว่าทำตามของมาตรฐานของความเป็นสากลของระบบกีฬานานาชาติสากลครับ
แล้วก็ มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราเวลาจะก่อนขึ้นแข่งขันเนี่ย เราทุกอย่างมันต้อง เป็นความแฟร์เพราะเราเป็นนักกีฬาที่เราขึ้นมาสู้ นะครับความเตรียมพร้อมของร่างกายมันขึ้นอยู่กับนักกีฬาเองว่าคุณเตรียมพร้อมได้ขนาดไหนแล้วเพื่อมา perform ต่อหน้า ทุกคนในประเทศไทยทุกคนในทั่วโลกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สิ่งที่สำคัญเลยครับที่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามระเบียบเพื่อให้ระบบของมวยไทยเนี่ย โตขึ้นเจริญขึ้น เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ ได้ดูอยู่นะครับแล้วก็เป็นนักมวย ควรคิดดีๆ ก่อน ทุกครั้งที่เราจะทำอะไรไม่ว่าจะกินจะฉีดหรืออะไรเราควรจะศึกษาว่ามันมีผลกระทบ ต่อตัวเราเองไหม ONE Championship ไหม หรือประเทศเราไหม เนี่ยแหละครับเราถึงบังคับให้ในสิ่งสิ่งนี้มันต้องเข้มข้นให้มากที่สุดเพราะไม่งั้นวงการของเราเนี่ยก็จะไม่มีการเดินหน้าไปมากกว่านี้นะครับ